สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ
มีชายคนหนึ่งกำลังวิ่งบนหลังคา พร้อมถือถุงแดงใส่เสื้อแดง เขาเป็นโจรยามค่ำคืน วันดีคืนดีวันหนึ่ง ระหว่างที่เขาออกปล้น เขาวิ่งบนหลังคา แล้วเขาเหยียบไป พลาดท่า ปล่องไฟ แล้วเขาก็ร่วงปล่องไฟนั้นไปร่วง ตุ๊บไปเลย แล้วเขาก็ร่วงลงไปในเตาผิงที่กำลังจุดไฟ โอ้ เขารีบกระโดดออกมา ไฟลนก้นเลย โอ้ยไฟไหม้ แต่ว่าเจ้าของบ้านก็พกปืนมาถาม นายเป็นใคร โจรเหรอ เขาซึ่งเป็นโจรนั้น ซวยแล้ว แต่ว่าเขาก็ แถโอ้ พ่อหนุ่มเป็นคนดีไหม เด็กดีหรือเปล่า นี่คือ ของที่ปล้นมา เอ้ยไม่ใช่ ของขวัญสำหรับเด็กดีอย่างเธอ แล้วเขาก็บอก โอ้โห เป็นของขวัญคริสต์มาส ให้สำหรับเด็กดีอย่างเธอไง <laughs> โอ้โห แล้วนี่คือจุดเริ่มต้นของซานตาคลอส